สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อดีๆจากธนาคารออมสินเป็นโครงการใหม่ที่มีชื่อว่าสินเชื่อเพื่อคุณกู้ได้สูงสุดถึง 30,000 บาทไม่ต้องมีบุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อเป็นโครงการใหม่ชื่อว่าสินเชื่อเพื่อคุณเพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินในการดำรงชีพฟื้นฟูอาชีพหลังสถานการณ์โควิด -19 โดยมีเงื่อนไขในการกู้ดังต่อไปนี้คือวงเงินกู้ไม่เกินรายละ 30,000 บาทและกู้ได้ไม่เกิน 2 ปีหรือ 24 งวดอัตราดอกเบี้ยคิดแบบลดต้นลดดอก effective rate ร้อยละ 15 ต่อปีหรือเท่ากับร้อยละ 1.25 ต่อเดือนอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เท่ากับอัตราดอกเบี้ยตามสัญญาบวกร้อยละ 3 ต่อปีหรือเท่ากับร้อยละ 18 ต่อปีไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันซึ่งสำหรับคุณสมบัติผู้ที่สามารถขอสินเชื่อออมสินโครงการสินเชื่อเพื่อคุณจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้คือ 1 มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 60 ปียกเว้นเป็นลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐที่ธนาคารคัดเลือกกรณีผู้ประกอบอาชีพอิสระเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปี 2. มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ 3. ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสิน 4. เป็นลูกค้าเป้าหมายตามที่ธนาคารกำหนดซึ่งจะจำแนกออกเป็น 2 กลุ่มได้แก่ลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อสินเชื่อตามนโยบายรัฐที่ธนาคารคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยต้องมีประวัติการชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า 12 งวดและไม่มีหนี้ค้างชำระหรือชำระหนี้ที่ปิดบัญชีแล้วและกลุ่มที่ 2 คือลูกค้าเดิมหรือลูกค้าใหม่ที่มีรายได้ประจำซึ่งการจ่ายเงินและชำระสินเชื่อออมสินโครงการสินเชื่อเพื่อคุณธนาคารจะโอนเงินสินเชื่อที่อนุมัติและหักบัญชีเพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝากที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการไมโมโดยชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือนกรณีชำระหนี้ล่วงหน้าสามารถชำระได้เพียง1งวดเท่านั้นกรณีที่ชำระเงินงวดเกินกว่าที่ธนาคารกำหนดจะนำไปตัดชำระเงินต้นคงค้างทำจำนวนโดยมีเงินงวดชำระดังต่อไปนี้คือวงเงินกู้ 30,000 บาทเงินงวด 1,500 บาทต่อเดือนวงเงินกู้ 25,000 บาทเงินงวด 1,250 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 20,000 บาท เงินงวด 970 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 15,000 บาท เงินงวด 730 บาทต่อเดือน และวงเงินกู้ 10,000 บาท เงินงวด 485 บาทต่อเดือน และสำหรับวงเงินกู้ 5,000 บาท เงินงวดอยู่ที่ 250 บาทต่อเดือน โดยสำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อคุณนั้น สามารถสมัครได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.gsb.or.th ซึ่งจะต้องสมัครภายในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2565 เท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์การกู้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินในการดำรงชีพ ฟื้นฟูอาชีพ หลังสถานการณ์โควิด-19 สำหรับการจ่ายสินเชื่อและการชำระสินเชื่อนั้น ธนาคารจะโอนเงินสินเชื่อที่อนุมัติ และหักบัญชีเพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝากที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการ MyMo และการพิจารณาสินเชื่อนั้นจะพิจารณาอนุมัติสินเชื่อเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด โดยธนาคารสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของสินเชื่อบางประการ โดยจะทำการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 30 วันสำหรับการแจ้งผลการพิจารณาและการทำสัญญานั้น ธนาคารจะแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อให้ทราบ ผ่านช่องทางการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน MyMo และ SMS เท่านั้น โดยลูกค้าที่ผ่านการอนุมัติตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด ให้จัดทำนิติกรรมสัญญาเงินกู้อิเล็กทรอนิกส์หรือ e-contract ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยจะมีการเชิญชวนให้ลูกค้าเข้าเรียนรู้ความรู้ทางการเงิน หรือ Financial Literacy ผ่านระบบการลงทะเบียนของธนาคาร และในส่วนของการจัดส่งเอกสารนั้น ธนาคารจะจัดส่งสัญญากู้ยืมเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-contract และเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องในการให้บริการสินเชื่อทางอีเมล ที่ลูกค้าได้แจ้งไว้ต่อธนาคาร หรือช่องทางอื่นที่ธนาคารกำหนด ซึ่งหากท่านไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อผ่าน call center ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1115 และเบอร์ 1143 ค่ะสำหรับการยื่นขอสินเชื่อและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จต้องสำเร็จภายในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2565 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการและนอกจากนี้ธนาคารออมสินยังได้เปิดตัวออมสิน Metaverse เป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูง 10.9% โดยธนาคารออมสินได้เปิดตัวออมสิน Metaverse จัดโปรเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 10.9% โดยจะเปิดให้จองสิทธิ์วันที่ 16 พฤษภาคมนี้ โดยคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่าปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว และวิถีชีวิตรูปแบบใหม่อันเป็นผลจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 เป็นความท้าทายที่ธุรกิจต้องปรับตัวเพื่อก้าวให้ทันโลกยุคดิจิทัลภายใต้วิถีใหม่ ซึ่งธนาคารออมสินมองเห็นโอกาสยกระดับการบริการที่สามารถตอบโจทย์ดิจิทัลไลฟ์สไตล์ของลูกค้า จึงเปิดตัวออมสิน Metaverse GSB Metaverse ซึ่งนับเป็นธนาคารไทยแห่งแรกที่เข้าบุกเบิกเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าบนโลกเสมือนจริง โดยออมสิน Metaverse หรือ GSB Metaverse เฟสแรก เปิดตัวด้วยห้องพิพิธภัณฑ์กระปุกออมสิน 3 มิติ Virtual Art Museum ที่รวบรวมจัดแสดงกระปุกออมสินรุ่นหายาก ห้องจัดแสดงผลงานกระปุกออมสินลาย digital art ลวดลายพิเศษมีให้ชมที่ออมสิน Metaverse เท่านั้น ออกแบบโดยศิลปิน digital art ชื่อดัง อาทิคุณปันพัฒน์เตชะเมธากุล ในคอลเลกชัน 109 ปีธนาคารออมสิน คุณเทอร์โบหรือที่รู้จักกันในนามบิดตูน กับคอลเลกชัน Kryptonian in Thai Society คุณป๊อตโมเดิร์นด็อกกับคอลเลกชันไหลมาเทมา และห้องเกมส์ออนไลน์ ที่จะหมุนเวียนเกมใหม่ๆ มาให้ผู้ใช้งานได้สนุกสนานกับโปรโมชั่นชิงรางวัลกันเป็นประจำ ซึ่งสำหรับโปรโมชั่นช่วงเปิดตัว ลูกค้าสามารถจองสิทธิ์ในระบบออมสิน Metaverse เพื่อรับกระปุกออมสินลายพิเศษ Grow Go Go ออกแบบโดยคุณปณภัสเตชะเมธากุล ที่ผลิตจำกัดเพียง 15,000 ชิ้น ในโอกาสพิเศษนี้เท่านั้น โดยใช้สมาร์ทโฟนเข้าสู่ออมสิน Metaverse ผ่านเว็บไซต์ metaverse.gsb.or.th หรืออีกช่องทางคือที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th โดยวิธีนี้จะเข้าใช้ด้วยคอมพิวเตอร์ PC เท่านั้น ซึ่งจะเปิดตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม ปี 2565 โดยผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด ธนาคารจะจัดส่งกระปุกให้ทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในระบบลงทะเบียนภายใน 60 วัน นับจากวันที่หมดเขตโปรโมชั่น และนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 109 อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันได สูงสุด 10.9% เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท ฝากสูงสุดไม่เกินรายละ 500,000 บาท เงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์พร้อมกันในวันที่ 16 พฤษภาคม ที่ออมสิน Metaverse เท่านั้น พร้อมกันนี้ยังสามารถร่วมสนุกกับเกมสะสมเหรียญเพื่อลุ้นรับรางวัล Shopee Code มูลค่า 50 บาท วันละ 30 รางวัล หมดเขตการร่วมสนุกในวันที่ 31 สิงหาคม ซึ่งรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ สามารถศึกษาได้ในระบบออมสิน Metaverse ทั้งนี้ธนาคารมีแผนขยายขอบเขตการให้บริการของออมสิน Metaverse หรือ GSB Metaverse ให้รองรับบริการหลากหลายยิ่งขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะการเปิดให้จองสิทธิผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ เงินฝาก และสลากออมสิน รวมถึงการเปิดพื้นที่สำหรับแชร์ประสบการณ์องค์ความรู้ และกิจกรรมเชื่อมต่อโลกเสมือนจริง กับโลกความเป็นจริงที่น่าสนใจต่างๆ ซึ่งจะถูกนำมารวมไว้ที่ออมสิน Metaverse หรือ GSB Metaverse สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ